บันทึกเกม อี พี แปด Captain Tsubasa หนึ่ง ตามหามิซากิเข้าร่วมทีม ในเกม Captain Tsubasa หนึ่ง Act ที่สอง เมื่อมาถึงยุโรป จะมี mission ให้เราตามหามิซากิ เข้าร่วมทีม ภารกิจที่เราต้องทำก็คือ ต้องไปตามสถานที่ต่างๆให้ครบ ซึ่งการจะไปยังสถานที่ต่างๆได้นั้น เราก็ต้องมีการค้นหาและเก็บข้อมูลที่สำคัญสำคัญ ถ้าย้อนกลับไปตอนที่เล่นเกมนี้ตอนสมัยเด็ก ยังไม่มีข้อมูลมากมายให้เราค้นหาในอินเทอร์เน็ต บวกกับว่าตัวเกมก็เป็นภาษาญี่ปุ่น ดังนั้น การที่จะทำภารกิจตามหามิซากิให้สำเร็จ จึงเป็นเรื่องที่ถือว่ายากมาก ในคลิปนี้ จึงอยากจะทำภารกิจนี้เพื่อเก็บเป็นบันทึกเอาไว้ งั้นเรามาเริ่มกันเลยครับ แรกสุด เริ่มต้นที่หอพักนักกีฬา ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับมิซากิว่ามาใช้ชีวิตอยู่ในฝรั่งเศส เราจะตามหามิซากิมาเข้าร่วมทีมหรือไม่ ก็ต้องตอบตกลงนะครับ ก็จะมีเวลาถึงเพียง สิบสองนาฬิกาเท่านั้นที่เราต้องทำภารกิจให้เสร็จ เมนูหลักจะมีอยู่สี่เมนูก็คือ หนึ่ง เดินทางไป สอง รับฟังข้อมูล สาม ค้นหา และ สี่ หยุด ที่หอพักนักกีฬาเราก็ต้องเริ่มต้นด้วยค้นหานะครับ จากนั้นก็รับฟังข้อมูล ซึ่งก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับมิซากิ กับปีแอร์ ก็รับฟังข้อมูลของปีแอร์ก่อน แล้วก็รับฟังข้อมูลของมิซากิด้วย จากนั้นเราก็จะไปยังสถานที่ที่สองได้ ซึ่งก็คือ ประตูชัย ที่ประตูชัย ก็ให้เราเลือกค้นหา เลือก cursor แล้วก็เลื่อน cursor ไปที่กลางประตูชัย การเลื่อน cursor ไปที่ตำแหน่ง จะสำคัญมากว่าเราต้องเลือกให้ถูกตำแหน่ง ซึ่งกรณีที่ประตูชัยเนี่ยก็คือกลางประตูชัยเลย จากนั้นก็ไปต่อ สถานที่ที่สามที่ต้องไป ก็คือมงมาด ที่นี่ ก็ให้เราเลือกค้นหา เลื่อนเคอร์เซอร์ ไปที่ผู้ชายที่ใส่ชุดสีฟ้า ซึ่งเขาก็จะพูดให้รายละเอียดเกี่ยวกับปีแอร์ แล้วก็พูดถึงคนญี่ปุ่นคนหนึ่งที่เล่นฟุตบอลได้เก่ง จากนั้น ก็ให้เราเดินทางต่อ ไปที่สวนสาธารณะ เลือกสำรวจ เลือกเคอร์เซอร์ เราเลื่อนเคอร์เซอร์เนี่ย ไปที่ระหว่างต้นไม้สองต้น ก็จะพบกับคาตังงิริซัง ก็ให้เลือกสำรวจอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่กระเป๋าเสื้อของคาตังงิริซัง ต้องเลือกให้ตรงกับจุดนะครับเนี่ยพอตรงกับจุดคาตังงิริซังก็จะให้ตั๋ว ที่จะเข้าสนามซ้อมของทีมฝรั่งเศส เมื่อได้ตั๋วมาแล้ว ก็ให้เราไปต่อ สถานที่ต่อไปก็คือสนามฟุตบอล ซึ่งก็คือสนามซ้อมของทีมฝรั่งเศส ให้เราเลือกสำรวจ เลื่อนเคอร์เซอร์ ไปที่ประตูที่สองนะครับ ต้องเลือกให้ตรง อ่ะยังไม่ได้ครับ เลือกใหม่ พอเลือกได้ถูกตำแหน่งเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะถามว่าเรามีตั๋วไหม เรามีตั๋วที่ได้มาแล้วก็จะเข้าไปในสนามได้ เลือกสำรวจ แล้วก็เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่สนามหญ้า จากนั้นก็จะพบกับปีแอร์ ขอให้เรารับฟังข้อมูลนะครับ ฟังข้อมูลของปีแอร์ แล้วก็รับฟังข้อมูลของมิซากิ ปีแอร์ก็จะบอกว่าเคยเจอกับนักฟุตบอลคนหนึ่งที่มีเทคนิคดีมาก แล้วเราก็เลือกสำรวจอีกครั้งหนึ่ง เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ปากของปีแอร์นะครับ จากนั้นเราก็ไปยังสถานที่ถัดไป ซึ่งก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ เลือกสำรวจ เลื่อนเคอร์เซอร์ไปที่ลานหน้าพิพิธภัณฑ์ ก็จะพบกับคุณพ่อของมิซากิ รับฟังข้อมูลที่เกี่ยวกับมิซากิ คุณพ่อมิซากิก็จะบอกว่า อาจจะเจอมิซากิได้ที่หอไอเฟล ก็ให้เราเดินทางต่อไปที่หอไอเฟล เมื่อมาถึงหอไอเฟล เลือกสำรวจ และเลือกเคอร์เซอร์ เลื่อนไปที่ตำแหน่งยอดของหอไอเฟล หลังจากนั้น ก็เลือกรับฟังข้อมูล รับฟังข้อมูลเกี่ยวกับมิซากิ หญิงคนหนึ่งก็จะบอกว่า ตามหาเด็กผู้ชายที่มีนิสัยดีใช่ไหม เขามักจะมาที่นี่บ่อยๆ พอเราเลือกเดินทางต่อ เพื่อที่จะกลับที่พักนักกีฬา ก็จะได้พบกับมิซากิทาโร่ เป็นอันว่าภารกิจในการตามหามิซากิเข้าร่วมทีม ก็สำเร็จลุล่วง การแข่งขันฟุตบอลยุวชนที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพนัดแรกเราจะพบกับเบลเยียม เรามาลองดูรายชื่อนักกีฬากันครับ ตัวจริง ซึบาสะจะเล่นตำแหน่งมิดฟิลด์ และคนที่เล่นมิดฟิลด์คู่กับซึบาสะก็คือซาโน่ ส่วนมิซากิเนี่ย ก็จะมีรายชื่ออยู่ในรายชื่อตัวสำรอง มาลองดูค่าพลังของทั้งสามคนกัน นี่คือซึบาสะเลเวลสิบเอ็ด ซาโน่เลเวลสิบ และก็มิซากิเลเวลสิบเอ็ด ถ้าเปรียบเทียบเลเวลและค่าความสามารถของซึบาสะ มิซากิ และซาโน่ ก็จะเห็นว่า ค่าความสามารถต่างๆของมิซากิเนี่ย ทั้งการเลี้ยง การส่ง การยิง การสไลด์ การตัดบอล ก็เท่ากับซึบาสะเลย มีเพียงค่าการมาร์กตัวผู้เล่นที่จะต่ำกว่าซึบาสะเล็กน้อย เปรียบเทียบกับซาโน่เนี่ย ทั้งเลเวลและความสามารถทั้งหมด ก็คือต่ำกว่ามิซากิและซึบาสะ อันนี้ก็เป็นไปตามเนื้อเรื่องในมังงะ ดังนั้นเนี่ย การที่เราได้มิซากิมาร่วมทีม ก็จะทำให้การเล่นเกม Captain Tsubasa หนึ่ง act ที่สอง ช่วงการแข่งขันในยุโรปเนี่ย เล่นได้ง่ายขึ้นเยอะ เพราะเราสามารถที่จะใช้มิซากิเนี่ยเป็นตัวทำเกมในแดนกลาง และซึบาสะคอยช่วยฮิวงะในการทำประตู ซึ่งถ้าไม่มีมิซากิเนี่ย ซาโน่จะทำหน้าที่นี้ไม่ได้ ก็คงต้องใช้ซึบาสะในการทำเกม การสนับสนุนการทำประตูก็จะมีน้อยลง ครับ ทั้งหมดก็เป็นบันทึกเกม อี พี แปด เกม Captain Tsubasa หนึ่ง การตามหามิซากิทาโร่เข้าร่วมทีม หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ท้ายที่สุด ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอเกมสถิตอยู่กับคนรักการเล่นเกมทุกคน May the game be with you สวัสดีครับ